สวัสดีครับกำลังทางอากาศนี่เป็นสิ่งแรกๆนะครับที่หลายกองทัพต้องให้ความสำคัญหลายคนอาจคิดว่าทำไมไม่สร้างขีปนาวุธเยอะๆไม่ต้องใช้เครื่องบินติดหัวรบนิวเคลียร์ไปเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความขัดแย้งต้องจำกัดวงการใช้อากาศยานนี้ทำได้ดีกว่านะครับขีปนาวุธยิงออกไปมาระบุเป้าหมายไม่ชัดเจนขนาดนั้นเป็นการโจมตีในวงกว้างการป้องกันการสกัดก็สามารถทำได้ถ้ามีแต่ขีปนาวุธเนี่ยเจอกำลังทางอากาศดาหน้าก็ถล่มขีปนาวุธก็สกัดไม่ได้ทั้งหมดแล้วครับฐานปล่อยโดนจัดการก็จบเกมยิ่งขีปนาวุธ ไอ ซี บี เอ็ม ยิงออกมานี่ฝ่ายตรงข้ามก็จับได้ง่ายเพราะว่าลูกมันใหญ่นะครับยิงสกัดก็ง่ายขึ้นเพราะว่าเป้ามันใหญ่กำลังทางอากาศอย่างเครื่องบินรบก็ยังจำเป็นอยู่จากความขัดแย้งในทะเลอีเจียนนะครับระหว่างกรีซกับตุรกีซึ่งก็มาจากผลประโยชน์จากทรัพยากรก๊าซธรรมชาติอันนี้เป็นแรงผลักดันให้กรีซเนี่ยต้องเสริมกำลังนะครับรถถังนี้ลืมไปได้เลยเพราะว่าลักษณะภูมิประเทศเป็นเกาะเล็กเกาะน้อยกำลังทางเรือกับกำลังทางอากาศจึงเป็นที่ต้องการนะครับกรีซนี่เสียเปรียบตุรกีทุกทางดังนั้นแล้วจึงจำเป็นต้องเสริมทัพกำลังทางอากาศกรีซนี่ต้องเน้นแล้วครับกรีซมีการอัปเกรด f-16 ของตัวเองไปเป็น f-16 viper มีโครงการอัปเกรด แปดสิบสี่ ลำนะครับทำให้สร้างความแข็งแกร่งขึ้นมาแม้ว่าจำนวน f-16 ของตุรกีจะมีเยอะกว่าแต่ว่าศักยภาพ f-16 ของตุรกีเป็นรองนะครับถ้าเทียบกับ f-16 viper ที่กรีซจะอัปเกรดต่อไปก็คือกำลังทางเรือแล้วครับแน่นอนว่าตุรกีเนี่ยเหนือกว่าอีกกรีซต้องหาทางแก้ไขข้อเสียเปรียบนี้ กรีซได้ลงนามกับฝรั่งเศสนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาในการซื้อ dassault rafale สิบแปด ลำเป็นเงิน สองพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับหรือว่าประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ล้านบาทหลายคนนี่สงสัยว่ากรีซเนี่ยต้องการเสริมกำลังทางเรือทำไมไม่ไปซื้อเรือมาซื้อ dassault rafale ทำไมล่ะครับมันมีเหตุผลนะครับเรือรบนี่แพงกว่าเครื่องบินและการสร้างนี่ใช้เวลานานกว่านะครับส่งมอบก็ช้ากว่ากรีซมีเรืออยู่บ้างแล้วละครับการจัดการกับเรือของตุรกีก็ต้องซื้อราฟาลนอกจากความสามารถของราฟาลในการจัดการเรือผิวน้ำแล้วนะครับก็ยังได้ความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสหวังได้รับความช่วยเหลือจากกองเรือของฝรั่งเศสนี่แหละครับถามว่ากรีซเนี่ยไม่หวังพึ่งสหรัฐอเมริกาเลยครับก็หวังเหมือนกันนั่นแหละครับสหรัฐอเมริกานี่มาแน่ๆแต่ว่ากองเรือสหรัฐอเมริกางานยุ่งไม่สะดวกมากนักในช่วงนี้นะครับฝรั่งเศสเป็นผู้เสียผลประโยชน์โดยตรงหากตุรกีเนี่ยส่งก๊าซเข้ายุโรปนะครับฝรั่งเศสจึงเหมาะในการช่วยเหลือกรีซกรีซนี่ตกลงซื้อราฟาลสิบแปดลำนะครับอันนี้เป็นมือสองราฟาลรุ่นเก่าสิบสองลำเป็นเครื่องใหม่หกลำนะครับจะเริ่มส่งมอบในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปแน่นอนว่ากรีซเนี่ยจะได้รับราฟาลมือสองรุ่นเก่าก่อนนะครับกำหนดการฝรั่งเศสจะทยอยส่งราฟาลให้กับกรีซเดือนละหนึ่งลำเริ่มจากกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับส่วนราฟาลเครื่องใหม่เนี่ยกรีซจะได้รับในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โน่นแหละครับ และกรีซนะครับจะเป็นลูกค้ารายแรกในยุโรปของ dassault rafale ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย rafale ขายในยุโรปนี่ไม่ได้เลยนะครับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกโดยเฉพาะทะเลอีเจียนอันนี้เปิดศึกมาแล้วหลายครั้งในอดีตนะครับคราวนี้ตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งระหว่างกรีซกับตุรกีแม้ว่าจะเป็นสมาชิก nato ด้วยกันทั้งคู่นะครับฝรั่งเศสอยู่ข้างกรีซนี่แบบเต็มที่พยายามยื่นเรื่องนะครับถอดตุรกีออกจากสมาชิกของ nato ตอนนี้ตุรกีก็ใกล้ชิดกับรัสเซียมากขึ้นนะครับเรื่องมันอีรุงตุงนางยังถอดตุรกีออกจาก nato นี่ไม่ได้เพราะอีกที่นะครับที่ตึงเครียดก็คือทะเลดำระหว่างยูเครนกับรัสเซียที่แหลมไครเมียนะครับการที่ nato กับสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะส่งกำลังทางเรือเข้าทะเลดำได้อันนี้ต้องผ่านช่องแคบบอสพอรัสซึ่งเป็นของตุรกีที่อิสตันบูลนะครับและก่อนจะถึงช่องแคบบอสพอรัสนะครับก็จะเป็นช่องแคบที่ซานักกาเลของตุรกีเหมือนกันและมันเป็นเส้นทางเดียวนะครับที่จะเข้าถึงทะเลดำได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะเห็นว่ารัสเซียไม่กล้าขัดอะไรตุรกีมากนักเพราะต้องเป็นมิตรกับตุรกีหวังให้ตุรกีปิดช่องแคบนะครับในการส่งกำลังทางเรือเข้าทะเลดำของ nato ส่วน nato ก็ไม่กล้าตัดตุรกีเพราะต้องอาศัยตุรกีนี่เปิดช่องแคบนะครับในการส่งกำลังเข้าทะเลดำเหมือนกันตุรกีเลยขึ้นเอกขึ้นโทขึ้นตีขึ้นจัตวาได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับกรีซยังมีแผนต่อเรือฟริเกตอีกสี่ลำซื้อเฮลิคอปเตอร์สำหรับกองทัพเรืออีกสี่ลำรวมทั้งซื้อตอร์ปิโดอาวุธต่อต้านรถถังเพิ่มมีการเกณฑ์ทหารเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน นายนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายคนทราบว่า dassault rafale นี่เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์นะครับแล้วแอดมินบอกว่ากรีซเนี่ยจะเอามาจัดการเรือของตุรกีอย่างไร rafale ต้องเอาไปสู้กับ f-16 ของตุรกีสิแอดมินคิดว่าการรบกลางอากาศนี่กรีซหวังพึ่ง f-16 viper มากกว่านะครับถึงแม้ว่า rafale จะเป็นเครื่องบินที่ดีแต่ว่าโดยรวมแล้วสู้ f-16 viper ไม่ได้นะครับเนื่องจากขีปนาวุธของ rafale เนี่ยมีเพียงพิสัยใกล้เท่านั้นมี Magic ทู ซึ่ง rafale ยังติดต่อขีปนาวุธเมดิเออร์จากยุโรปนี้ไม่ได้นะครับนั่นเท่ากับว่าอาวุธเนี่ยด้อยกว่า f-16 viper ที่มี เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ AMRAAM นะครับและถึงแม้ว่า rafale จะมีสองเครื่องยนต์แต่ว่าความเร็วในสู้ f-16 ที่มีเครื่องยนต์เดียวไม่ได้นะครับและ rafale ที่ฝรั่งเศสขายให้กับกรีซเนี่ยเป็น rafale รุ่นเก่าที่มีเรดาร์ไม่ใช่แบบ อี ซ่า ความสามารถเรดาร์ก็ด้อยกว่า f-16 Viper ที่มีเรดาร์ อี ซ่า เอ พี จี แปดสิบสาม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ rafale ของกรีซเนี่ยไม่เหมาะในการต่อสู้กลางอากาศมากนักอันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของ rafale แต่ความสามารถในการโจมตีภาคพื้นของ rafale ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับถ้าเอามาโจมตีเรือผิวน้ำนี่ rafale ก็อันตรายและมันเป็นจุดประสงค์ของกรีซมากกว่าที่จะเอาไปต่อสู้กลางอากาศด้วยขีปนาวุธสั้นๆป้อมๆนะครับงานนั้นก็ปล่อยให้ f-16 viper ไปเรามาดูอาวุธโจมตีภาคพื้นของ rafale ว่าจะแน่แค่ไหนนะครับหนึ่งครับ เอ็ม บี ดี เอ Apache อันนี้เป็น Anti Runway Cruise Missile นะครับขีปนาวุธร่อนทำลายรันเวย์อันนี้รันเวย์ยังทำลายได้นะครับดาดฟ้าเรือนี่ไม่เหลือแล้วครับมีน้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กิโลกรัมพิสัยการยิงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรมีความเร็ว หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Storm Shadow นะครับ หรือว่า Scalp อี จี ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระยะไกล Scalp นี่เราจะได้ยินบ่อยๆนะครับ ก็มาจาก Système de Croisière Autonome à Longue Portée ไม่ทราบว่าข้อมูลนี้จำเป็นไหมจะอ่านทำไม อันนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ อ่านผิดไปก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะครับ น้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม พิสัยอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร มีความเร็ว หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อมาก็จะเป็น เอ เอ เอช เอ็ม Hammer เอ เอ เอช เอ็ม ก็คือ Armament Air Zone Modier มาอีกแล้วครับ ภาษาฝรั่งเศส ก็คือระเบิดทิ้งบอมแบบนำวิถีความแม่นยำสูง มีน้ำหนัก สามร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะครับ พิสัยการยิงอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตร นอกนั้นก็จะมีทั้ง จี บี ยู สิบสอง Paveway ยี่สิบสี่ Paveway สี่สิบเก้า Paveway อันนี้นำวิถีด้วยเลเซอร์นะครับ แต่ที่เป็นไฮไลท์ของลาฟาวเลยนะครับ ก็คือ เอ็ม บี ดี เอ เอ เอ็ม สามสิบเก้า Exocet Anti-Ship Missile นะครับ พอได้ยินชื่อ Exocet ปุ๊บผวาแล้วนะครับ นี่คือของขึ้นหน้าขึ้นตาของฝรั่งเศส นอกจากสิวฝ้ากระแล้วนะครับ ก็จะมี Exocet นี่นะครับที่ขึ้นหน้าขึ้นตา Exocet แปลว่า Flying Fish หรือว่าปลาบินได้นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อทำลายเรือโดยเฉพาะ มีน้ำหนัก เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลกรัม พิสัยการยิงอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ มีความเร็ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่แท้จริงสำหรับราฟาลนะครับ งานหลักก็คืออาศัยค่า อาร์ ซี เอส ต่ำนี่ลอบเข้าไปปล่อย cruise missile นะครับ ส่วนการต่อสู้กลางอากาศนี่ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่พร้อมขนาดนั้น อาวุธยังสั้นอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของกรีซกับราฟาล ซึ่งจำเป็นต้องซื้อของเก่ามือสองก็ต้องเอา ก็หวังจะได้ความช่วยเหลือทางทหารจากฝรั่งเศสมากกว่านะครับ ราฟาลที่ผ่านมาผ่านศึกด้านโจมตีภาคพื้นซะมากกว่า กับลิเบียเอ่ย อัฟกานิสถานเอ่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีอุปกรณ์ที่ดีเนี่ย แต่ว่าเครื่องยนต์กับอาวุธอากาศสู่อากาศนี่ยังมีปัญหาอยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ราฟาลมีปัญหามากที่สุด และก็ควรปรับปรุง นอกจากหนวดของมันแล้วนะครับ ก็คือราคามหาโหดของมันนี่แหละครับ